เห็นหน้าเราสองคนมาละ
เออ
เรื่องตัวช่วยเสริมอาหาร
อะ อ๋อ
จริงๆพูดถึงยาที่ดีที่สุดนั้นจริงๆคืออาหารเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องครับผม
อ่าก็คือทานอาหารให้เหมือนเป็นยาไปเลย ดีต่อสุขภาพ
แต่หลายคนบอกว่าโอ้สุดท้ายก็ต้องพึ่งยาอยู่ดี
อ่ะเสริมอาหารอันนี้เราสนับสนุนเพราะบางอย่างเรากินได้ไม่ครบไง
อ่า ครับแต่ถามว่าซื้อยาจ่ายยาค่ามงค่าหมอแต่ละทีมันต้องใช้เม็ดเงินเยอะไหม
อืม อืม เศรษฐกิจแบบนี้อีก
เยอะมากเพราะยาบางตัวนี่คุณนะถ้าคุณเป็นบางโรคเนี่ยตลอดชีวิต
จริง จริง
จ่ายไปเถอะหาเงินเท่าไหร่มันก็จ่ายค่ายาค่าหมอไปอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆเอาอย่างนี้อาหารที่เราจะกินเนี่ยส่วนใหญ่ดีหรือทำลายสุขภาพให้พ่อพ่อแม่แม่ลองนึกดูเรายกตัวอย่างนี่เรามีแล้วหอมมากแชร์ใส่คลีนแปลว่ากินหมดเกลี้ยง
เออ อ่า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  เออ <laughs>
<laughs> ให้ดูอันนี้เนี่ยยกให้ดูนะกล้องไหนกล้องไหนนี่นี่ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่กับอกไก่คนไม่อยากอ้วนต้องกินอกไก่เพราะไร้ไขมัน
อันนี้อะไรจ๊ะ อื อ เออแต่ถ้าอย่างเราเราครับสายกินเอาอร่อยไว้ก่อน
<laughs>
ข้าวมันไก่ครับคุณนะ
โอ๊
อันนี้ก็ไก่เหมือนกันแต่ว่าเป็นส่วนไหนไม่รู้แล้วแต่คุณชอบบางคนเอาเนื้อเอาหนังด้วย
ย แต่เรื่องของราคาข้าวไรซ์เบอร์รี่อกไก่เนี่ยแปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าเลยเหรอ
ใช่
อันนี้ผมว่าประมาณสักสามสี่สิบบาทอะ
อร่อยไหม
อ่าประมาณนี้นะ
เออ
แล้วถ้าเบิ้ลน่ะ
อ่ะ
ได้สองเท่าเลยนะเท่ากับจานเดียวอะ
งั้นเลือกอันนี้นะ <laughs> นั่นไงมันเรามีสิทธิ์เลือกถูกไหมเราไม่ได้บอกข้าวมันไก่ไม่ดีแต่เรามีสิทธิ์เลือกเราจะดูแลสุขภาพแบบไหนอ่ะหรือว่าเราจะทานสลัด
<laughs> เออ เออ อ๋อ
สลัดก็ได้นี่มีน้ำสลัดให้ด้วยเราราดเลยนะ
อ๋อ
เราราดเลยนะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะเราราดนะ
อ๋อ อ๋อ
เราราดแล้วฟ้า
เบาๆเผื่อพี่กินด้วย
<laughs> ไอ้อย่างเงี้ยสายคลีนก็ต้องกินแบบนี้ถามว่าสลัดบ้านเรามันเท่าไหร่พี่เอ๋ยเอาจริงๆแชร์เคยกินนะร้อยกว่าสองร้อยก็เคย
จริงเหรอ
จริงเนี่ยสลัดเนี่ย
เฮ้ยจานเล็กแค่นี้นะ
เออ
สู้อย่างนี้เราก็ไม่ได้เนาะพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
อ่ะ
เช้าเช้ามาห้าบาทสิบบาทเด็กไปโรงเรียนคนไปทำงานแวะกินข้างทางปิ้งย่างกันร้อนๆ
โอ้ ง่ายเลย
เออ
อร่อยด้วย
อ่ะอันเนี้ยข้าวในห้าบาทอ่ะตีแพงสุดก็สิบบาท
อ่า อ่า
ไม้ละห้าบาทเท่าไหร่เอง
โอ้
อิ่มแล้วมื้อนึงอ่ะ
เราอยู่ในประเทศแบบนี้ไงประเทศที่หมูปิ้งหรือข้าวขาหมูประมาณสามสิบห้าแต่สลัดสามร้อยอ่ะ
<laughs> ดูแลสุขภาพก็กินไปสิ
เออ
พกอย่างต่ำไม่ต่ำกว่าร้อยต่อมื้ออ่ะเออ
เออแต่เรายังย้ำว่ากินอะไรก็กินได้แต่ต้องกินแบบพอดี
ถูกต้อง
นะคะเพราะอะไรรู้ไหมส่วนหนึ่งเป็นอวัยวะร่างกายเราที่หลายๆคนลืมมองข้ามหัวใจเราเปลี่ยนได้ปอดเราอาจจะเปลี่ยนได้หรือมีข้างเดียวหรืออะไรไตล้างได้แต่สิ่งหนึ่งที่ล้างไม่ได้เราก็เปลี่ยนไม่ได้คือตับ
เออ อืม
ทุกอย่างลงไปที่ตับหมดเลย
ก็เมนูแต่ละอย่างที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันนี้
ใช่
ชาบูหมูกระทะเอย กินปิ้งย่างเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีอะไรที่แบบ
เออ เออแอลกอฮอล์ล้างคอ
คล่องคอนิดนึง
อืม
แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์เนี่ยหลายคนก็กินกันแล้วแต่นะฮะของทอดของมันเนี่ยมักมาเป็นเซตบุฟเฟ่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ ถ้าเราอยากจะกินเหมือนเดิมแต่เราต้องดูแลตับด้วย
ดูแลยังไงดีล่ะ
อ่ะทางด้านนู้นค่ะมาเลย
มาเล ยอ่า
นี่ไงคะสิ่งที่ดูแลตับพ่อจ๋าแม่จ๋าจากทีมไวตาเนเจอร์เขาแบบคิดค้นเรื่องสมุนไพรตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพเรื่องตับโดยเฉพาะก็คือตรีผลากับอาร์ติโชกนั่นเอง
ถูกต้องครับผมตรีผลาประกอบด้วยสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมนั่นเองครับ
อืม
ช่วยกระตุ้นการทำงานของตับขับสารพิษช่วยลดความเสี่ยงภาวะของไขมันพอกตับอาร์ติโชกนี่ก็สำคัญหายากนะ
ใช่
แล้วราคาไม่ใช่ถูกๆนะคุณนะ
จริง
ช่วยเสริมการทำงานของตับให้เป็นปกติช่วยลดภาวะตับอักเสบช่วยลดความเสี่ยงของภาวะไขมันพอกตับด้วย
อันนั้นน่ากลัวมีพลูคาวด้วยนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะพ่อจ๋าแม่จ๋ามีดอกคำฝอยช่วยเพิ่มไขมันดีเข้าไปนะคะเมื่อนำสมุนไพรทั้งหมดนี้สกัดแบบเข้มข้นในรูปแบบซอฟต์เจลพืชก็เลยช่วยบำรุงตับพ่อจ๋าแม่จ๋าไงคะบำรุงแล้วก็ขับสารพิษล้างสารพิษแล้วช่วยให้ไขมันพอกตับค่อยๆลดลงด้วยลดความเสี่ยงในภาวะไขมันพอกตับและที่สำคัญร้ายสุดคือเรื่องของมะเร็งตับ
อืม โอ้อันนี้หนักสุดนะเพราะฉะนั้นกลับมาดูแลตัวเองดีกว่าครับคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
วันนี้เรามาถามผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บด้านตับ
ดี
แล้วแกก็ดูแลตัวเองจนเนี่ยฮะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็อยากจะมาบอกต่อให้กับคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้พบกับพี่รักเลยครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ ชื่อดีด
พี่รัก
ี พี่
ครับสวัสดี
นี
รักนะคะ
ครับ
่
อาค่ะขออนุญาตถามอายุแล้วก็อาชีพค่ะ
ครับตอนนี้อายุห้าสิบหก
อืม
อาชีพก็ขายของตามตลาดนัดนะครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับตับเป็นโน่นตับเป็นนี่เป็นยังไงครับพี่ฮะ
รู้สึกเจ็บซี่โครงขวา
ซี่โครงขวาเหรอเจ็บแบบไหนจุกๆหรือว่าอะไรคะ
ซี่โครงขวาเหรอ
อ๋อมันเจ็บแป๊บจี๊ดขึ้นมาเลย
แล้วมีอาการอื่นอีกไหมคะ
ครับก็มีท้องผูก
อืม
อืม
อ่าแล้วก็เริ่มมีอาการท้องบวมโตขึ้น
ท้องบวมด้วย
อ๋อหลายคนนึกว่าอ้วนกินเยอะ
ครับ ครับครับ
เออ
นะคะ
แล้วก็ ผิวเริ่มออกเหลืองๆนะครับ
อ๋อเหรอ
เออ
ตาก็เหลือง
อ๋
แล้วก็
อ๋อ
อ
เราดูโทรมไป
เออ
จน
คนเริ่มทัก
ครับจนคน
ทำไมดูโทรม
คนรู้จักเนี่ยก็เริ่มบอกเอ๊ะทำไมดูโทรมไป
เราเอะใจไหมตอนนั้นเราเอะใจไหม
ก็พอเริ่มมีทักก็เริ่มรู้สึกครับ <laughs> รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราเราชักเอ่อไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแปลกๆละ
ครับครับ
เออขออนุญาตถามนิดนึงคือเป็นคนดื่มไหมคะแล้วก็สูบบุหรี่ไหม
เออเออ
ปกติก็ดื่มเฉพาะ ความจำเป็นนะฮะแต่
อ่าเช่นเพื่อนชวน
ครับครับแต่
ออกงานสังคม
ครับแต่ก็ดื่มนะฮะแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็สูบเนี่ยก็เคยสูบมานานแล้วแล้วก็เลิก
ก็ปกติ
ก็ดูไม่
ครับครับ
นะ
ได้ปัจจัยเสี่ยงมากเพราะหลายคนคิดว่าโรคตับต้องเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นจริงๆเรื่องอาหารสำคัญมากเป็นคนทานอาหารแบบไหนคะ
เออดื่มเยอะอะไรเงี้ย
ครับก็ก็ปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับก็
อืม
ทานข้าวแกงข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
อืม
ชาบูหมูกระทะก็กินเหมือนกัน
อ่าคือถ้าเสาร์อาทิตย์ว่างเนี่ยก็เริ่มตั้งวงสังสรรค์
อ่าคำว่า
ครับ
อ๋อ
ตั้งวงนั่นแหละ
ครับ
<laughs>
ก็มาเลยชาบูเอยแอลกอฮอล์
ครับ
อ้าวมันก็
เอยด้วย
ครับ
ธรรมดาใครจะไปกินวันจันทร์อังคารพุธอะคุณ
เออใช่ไหมทำงานเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะเออ
โอ้แล้วอาการเริ่มหนักขนาดไหนถึงกระทั่งต้องไปหาหมอ
ครับก็เริ่มแบบเหนื่อยอ่อนเพลียรุนแรงอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีน้ำหนักลง
เออ
อ๋อ
ครับแล้วก็
เหรอน้ำหนักลงนะ
หนักสุด
แต่กินเท่าเดิมแต่น้ำหนักลง
ครับหนักสุดก็วูบวูบไปเลย
วูบนี้ยังไงวูบยังไง
ก็เหมือนเราอยู่ดีๆเนี่ยเรา
ภาพตัดเลยเหรอ
ครับเป็นแบบนั้นเลยฮะหน้ามืดไปอย่างนั้น
ตอนนั้นไม่ได้เมาด้วยอยู่ดีๆก็ล้มเลย
อ๋อไม่ครับเป็นเป็นอยู่ปกติทำงานปกตินะครับ
เฮ้ยอันตรายเนาะ
โอ้
ใช่ครับก็ก็นึกว่าแย่ไปแล้วเหมือนกัน
ตอนนั้นไม่ได้ขับรถอะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
โอ้ถ้าขับรถนะพี่เอ้ย
ครับก็ก็ปกติแล้วก็วูบไปอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ โอ
ทีนี้ก็เลยถึงหมอเลยทีนี้
้
ครับครับ
หมอว่ายังไงบ้าง
ก็ครอบครัวก็พาไปพบคุณหมอ
ครับ
เออ
ก็คุณหมอก็เบื้องต้นก็อย่างที่เห็นน่ะก็ว่าวูบมาก็ เขาก็บอกแหมถ้าไม่หนักอย่างเงี้ยก็คงไม่มาหาหมอ
โอ้
โอ้แต่
ครับ
โอ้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 
ก็จริงนะ
ก็เลยก็เลยให้ตรวจสุขภาพชุดใหญ่
แล้วเป็นไง
ผลมาก็เป็น สภาวะไขมันพอกตับ
ไขมันพอกตับ
ระยะสาม
ระยะสามนี่คือยังไงคะ
เออ
ครับก็ ถ้าเป็นระยะสี่ก็คือมะเร็งอะนะครับ
อุ้ย
ว้าย
อีกนิดเดียวเนี่ยขาอีกนิดเดียวจะเกี่ยวมะเร็งมาแล้ว
นี่ไง
ใช่ครับ
เหรอ
นี่คือนี่คืออาการที่น่ากลัวของตับรู้มาเพราะว่าระยะแรกๆเราจะไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่ อืม
มารู้อีกทีคือหนักมากๆและอีกขั้นหนึ่งก็คือมะเร็งแล้วอะ
ครับครับ ใช่ครับ
แล้วมารู้จักไวตาตรีผลาได้ไงคะ
ครับ
เอ่อไวตาเนี่ยคือภรรยาเนี่ยเขาทาน ไวตางาดำอยู่
อ๋อ
อ๋ออ๋อก็มีหลายตัวนะ
ครับครับเขาก็ใช่ครับเขาก็เลยแนะนำว่า มีไวตาที่ดูแลตับ
เออ
เออ
ก็ให้เราลอง
เรากำลังเป็นพอดี
เราก็เลยต้องรีบลองทันทีเพราะว่า ความตายรออยู่ข้างหน้า
โอ้อันนี้น่ากลัว
<laughs> ก็เลยต้องหาตัวช่วยและทางลัด
พี่กินนานไหมถึงจะรู้สึกว่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นละ
อ่าฮะ
เอ่อผมทานไปประมาณ สองเดือนกว่าๆ
สองเดือนเนี่ย
สองเดือนนี่คือสองกระปุก
ครับครับมันมันตกประมาณสองกระปุก
อ่ะ
สองกระปุกอันนี้คือยาหมอก็กินด้วยแต่ตัวนี้ก็เสริมเข้าไป
เออเราเราต้องทานควบคู่ไปอยู่แล้วครับครับอันนี้มันเป็นตัวช่วยทางลัด
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
ที่เราต้อง ไขว่คว้ามาช่วยตัวเอง
เออ
ค่ะ
ครับครับ
ผลของร่างกายแล้วก็การตรวจสุขภาพล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากทานไประยะที่บอกอะ
สองเดือนเนาะ
จากเมื่อสามเดือนก่อนไปตรวจ ที่ค่าตับเกินร้อยกว่าเนี่ย
โอ้อันนี้สูงมาก
ตอนนี้เนี่ยค่าตับเนี่ยมันลงมาเหลือหกสิบ
ซึ่งปกติคือห้าสิบห้ามเกิน
อ๋อ เฮ้ยก็โอเคนะ
อืม
สองเดือนนะคือถือว่าลง
ครับก็
เออเออ
เยอะนะ
มันลงมา เยอะและเร็ว
เออ
ผมก็เลยคิดว่า จะทานไปเรื่อยๆนี่แหละ
ต่อเนื่อง
อืม
กะว่าอีกสักมันน่าจะอีกสองเดือนกว่าๆเนี่ย
อื
อืม
มันก็คงน่าจะกลับเป็นปกติได้นะค่าตับเนี่ย
ม
ค่ะ